โอเคครับผมมาเจอกัน EP 2 นะครับ พบกับผมช่างหยัดเหมือนเดิมนะครับ ช่างหยัด NSR นะช่างหยัดศรีสะเกษก็ร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ออกจากตัวเมืองมา 12 กิโลครับ เบอร์โทรใต้คลิปครับ ถ้ารับชมผ่านเพจก็เบอร์โทรหน้าเพจได้เลย นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมคันนี้กัน NSR 150 SP ลูกค้าอุบลราชธานี คลิปนี้จะเป็นคลิป test แรงม้าให้นะครับ เพราะว่าลูกค้าอยากชมกราฟ นะครับอันนี้เป็นสเปคเดิมๆนะครับ สเปคเดิมลูกเดิม 59 เสื้อเดิมๆไม่ได้เปิดไม่ได้แยงฝาเดิม ไส้กรองมีหม้อกรองมีข้อ ไส้กรองมีคาบูเดิม ไม่ได้เพิ่มน้ำมันอะไรต่างๆ ก็จูนเป็นแบบเดิมนะครับ จูนเป็นแบบเดิม โอเค เดี๋ยวมาชมกันเลย เดี๋ยวคลิปจะยาว เดี๋ยวผมขอ ยึด โทรศัพท์ก่อน เดี๋ยวหามุมก่อน คันนี้ยางใหญ่นะครับ คันนี้ยางใหญ่ ยางหน้า110ยางหลัง100เดี๋ยวผมให้ดูยางดีกว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวดูยางกัน โอเค เป็น130เบอร์130ยางเก่ามากแล้วนะครับ เสื่อมสภาพมากแล้วนะครับ ไม่เอาถนนเลยนะ เพื่อนๆสงสัยว่าตัวนี้มันฝืดไหมฝืดมากนะครับ ฝืดมาก ลูกกลิ้งฝืดมากนะครับ มันไม่ได้ เบานะครับ นะครับ มันหนักมากนะครับลูกกลิ้งบนไดโน่นะครับ โอเคยางหลังก็จะเป็นยางใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ดูมือผม เห็นไหมครับฝ่ามือเต็มๆนี่ฮะ โอเค ยางหน้าก็จะเป็นเบอร์110เดี๋ยวผมให้ดูก่อนอยู่ไหนวะนี่เบอร์100พูดผิด เบอร์100/80นะครับ มันก็จะใหญ่กว่าเดิมมา เบอร์หนึ่งนะจากเดิมมัน80ผมจำไม่ได้ว่ามันเบอร์เท่าไหร่น่าจะ80 90นะ เบอร์เดิมนะครับนี่ก็อัพมาเป็นเบอร์100นะครับ ก็ใหญ่ขึ้นมาเยอะเยอะเลยแหละ นะครับ ก็ประมาณนี้เป็นสเปคเดิมๆท่อเดิมๆหมดเลย ไม่ได้ผ่าปลายเดิมๆนะครับสเปคเดิมๆ ท่อเดิมไม่มีการผ่า นะครับ โอเค เดี๋ยวมาวัดแรงม้ากันเลย เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ แต่นี้เป็น EP 2 อะไรที่ ลืมก็อาจจะพูดไปไม่หมดนะครับ แต่จริงๆเราทำไปเยอะมากนะครับ ในรายการจะมีทุกอย่างเลย แต่อันนี้ก็คือเราทำ คลิปมามันจะพูด <laughs> บางทีพูดไปหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า แรงม้าจะได้เท่าไหร่คันนี้ล้อใหญ่หม้อกรองครบไส้กรองครบ นะครับน้ำมันเดิมเดิมเครื่องเดิมๆทำเป็นสเต็ปเดิมนะครับ โอเคน้ำหนูเบอร์เดิมเลยนะครับ น้ำมัน95น้ำมันปั๊มทั่วไปนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกก็ calibrate รอบกันก่อนวัดที่เกียร์4นะครับ เหมือนเดิมครับ คันนี้มีวัดรอบนะครับก็จะใช้ตัวนี้ จะใช้เป็นรอบในรถนะครับ โอเค รถใหญ่ผมจะมัดแน่นขึ้นเป็นพิเศษนะครับตัวนี้จะมัดแน่น กลัวรถหล่นกลัวรถสะบัด กลัวรถเอียงนะครับผมจะมัดแน่นเป็นพิเศษ แรงม้าก็จะน้อยลงนิดหน่อยนะครับ ถ้าเรามัดหลวมๆมันจะ ได้เยอะนะครับ ทีนี้เรากดแรงมันก็จะหนัก เดี๋ยว calibrate รอบกันก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเปิดพัดลมก่อนลืม เดี๋ยวเปิดพัดลมก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับเสียงพัดลมจะดังหน่อยนะครับ ก็คันนี้ล้อใหญ่อยู่โอเคเริ่มกันเลย โอเคครับเดี๋ยวมาลุยกันเลยครับ calibrate รอบกันก่อนครับ โอเค run ที่เกียร์4นะครับ calibrate รอบเรียบร้อยครับ โอเคอุณหภูมิได้แล้วนะครับ ดู run แรกกันเลยครับ run แรก เดี๋ยวเริ่ม run ที่2กันเลยครับ run ต่อไปถ้าแรงม้าลดผมจะยกคันเร่งเลยนะครับ เดี๋ยวขอเช็คเชือกก่อนนะครับ โอเคยังแน่นอยู่ครับ มันเหมือนมันสะบัดนะครับ เดี๋ยวดู run ต่อไปเลยครับเอาแค่3 run พอครับ3 run โอเคครับเดี๋ยววอร์มเครื่องไว้สักหน่อย เดี๋ยวค่อยดับเครื่อง ก็แรงม้าก็ได้ ตามสเปคนะครับก็จากที่วัดมาก็ประมาณนี้แหละนะครับประมาณนี้แหละถ้าเสื้อใหม่ลูกใหม่ฝาใหม่ก็20กว่านะครับ ประมาณนี้นะครับคันนี้เป็นท่อเดิมแล้วก็ท่อตันๆท่อมันตันเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดพัดลมแป๊บนึงนะครับเสียงดัง โอเคเดี๋ยวมาสรุปแรงม้ากันนะครับ รันหนึ่งรันแรกก็จะน้อยได้น้อยหน่อยเพราะว่าเครื่องยังเย็น เครื่องมันยังเย็น ได้ 21.9 นะครับ 21.9 ที่รอบ 8,000 เอ้ยไม่ใช่พูดผิดขออภัย ถ้ามองผ่านกล้องนี่มันเป็นแบบนี้เลยครับรอบ 9,800 นะครับรันที่1รอบ 9,800 torque 16.14 นะครับ พอเราวอร์มเครื่องได้อุณหภูมิที่ดีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู torque กด torque กดสาย torque กดเส้น torque ให้ดูท่อเดิม torque จะดีมากเห็นไหมครับ torque มันจะดีมาก มันจะมี torque ให้ใช้เยอะเห็นไหมครับรอบต่ำๆ torque มันจะดีมันจะขี่ง่ายถ้าเป็นท่อสูตร torque มันก็ torque มันจะไปขึ้นที่รอบสูงๆนะครับอันนี้ท่อเดิมแล้ว torque มันก็จะเริ่มมาเลยเห็นไหมครับ จากรอบต่ำๆ 5,000 กว่า 6,000 นะครับวาล์วเริ่มเปิดมันก็จะ torque มันก็จะมาเรื่อยๆเลยเห็นไหมครับ มันจะไปด้วยกันเลยพอยกคันเร่งมันก็จะลง พอ run ที่2ก็ขึ้นมา23เลยครับ พออุณหภูมิได้ 23.2 นะครับ ที่รอบ 9,800 เหมือนกันนะครับ 9,800 เท่าๆกันนะ 9,800 นิดๆ torque ก็ขึ้นมา 16.76 เลยนะครับขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ที่รอบ 9,800 นะครับแรงม้ากับ torque นี่ไปด้วยกันเลย นะครับ run ที่3ก็ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับพอเครื่องอุณหภูมิร้อนได้ที่ก็นี่ 23.4 ที่ 9,900 นะครับ ที่ 9,900 นิดๆแล้วก็ torque ขึ้นมาที่ 16.80 ที่รอบ 9,800 นะครับ ประมาณนี้เลยครับ ท่อสูตรต่างๆความสมบูรณ์ของเครื่องต่างๆท่อเดิมต่างๆมีผลต่อแรงม้า นะครับมีผลต่อแรงม้าเยอะเลยนะก็สรุปได้ว่าขี่ง่ายท่อเดิมขี่ง่ายขี่สนุกนะครับรอบมา torque มาในรอบต่ำๆไปจนถึงรอบสูงสุดเลย นะครับ อันนี้ที่เกียร์ 4ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ถือว่าตามสไตล์รถเดิมท่อเดิม คันนี้ต้องบอกก่อนว่าท่อมันเดิมมันก็ ไม่เคยผ่าล้างอะไรสักทีอย่างนึงอย่างน้อยอะไรต่างๆมันต้องตันอยู่แล้วแหละนะครับ โอเคเดี๋ยวดับเครื่องนะครับอุณหภูมิเย็นแล้วนะฮะ โอเค สรุปแรงม้าก็ 23.4 ก็โอเคนะครับเยี่ยมรันที่3ถือว่าดีท่อใบนี้ถือว่า ก็มีตันอยู่นะปกติก็ได้ประมาณเกือบ24แหละนะครับถ้ารถสมบูรณ์ท่อสะอาดเบิกเสื้อใหม่ฝาใหม่คาบูใหม่นะครับ ก็คันนี้เบิกใหม่คาบูใหม่เสื้อฝาใหม่ลูกใหม่ก็ประมาณ23กว่าๆก็คือท่อมันตันนั่นเอง ประมาณนี้ ถ้าท่อไม่ตันก็ประมาณ24นะครับ24แหละ นะครับ24ถ้าจูนปรับจูนเพิ่มน้ำมันอะไรต่างๆถ้ามีทำเสื้อฝาด้วยก็24 25นะครับ ถ้าเป็นท่อสูตรก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่า ท่อมันโล่งนะครับก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ ถือว่าโอเคประสบผลสำเร็จสมบูรณ์ครับ ไม่มีอะไรเสียหายไม่มีอะไรเยอะไม่มีอะไรหลุด ครับสะอาดสะอ้าน อันนี้ต้องบอกก่อนว่าล้อมันใหญ่นะครับล้อมันใหญ่นะ oversize ไม่ใช่ยางเดิมนะครับไม่ใช่ยางเบอร์เดิมนะ มันเป็นยางเบอร์130นะครับใหญ่ นะครับของเดิมมันจะเป็น120นะครับ น่าจะแคบกว่า นะครับ ส่วนแก้มยางก็สูงต่ำก็มีผลเหมือนกันนะครับ โอเคประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทั้งเพจทั้ง TikTok ทั้ง YouTube Channel นะครับทั้ง Facebook ส่วนตัวครับช่างหยัด NSR ช่างหยัดศรีสะเกษนะครับ ก็ กดสั่นกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเบอร์โทรใต้คลิปครับหน้าเพจก็เบอร์โทรถ้ารับชมในเพจก็เบอร์โทรหน้าเพจได้เลย TikTok ก็ข้อความมาได้เลยFacebook ส่วนตัวก็ข้อความมาได้เลยครับผมร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับมีอะไรก็ ทักเข้ามาได้เลย รับทำทุกรุ่นครับ4จังหวะ2จังหวะทำได้หมดครับ ทำได้หมดแต่งานด่วน ขออภัยนะครับอาจจะทำให้ไม่ทันนะครับงานด่วนต้องรอคิวนะครับต้องขออภัยด้วยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมช่างหยัดขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ผมช่างหยัดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ